สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ เก้า มกราคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันอังคารนี้ มีมาฝาก สาม อี พี สาม ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง มิดเดิลสโบรกับเชลซี ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคปมิดเดิลสโบรกับเชลซี ศึกคาราบาวคัพรอบสี่ทีมสุดท้าย แข่งขันกันตอนตีสาม เชลซีทีมเยือนบุกต่อลูกลบสิบ มิดเดิลสโบรเป็นทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ อันดับที่สิบสองของตาราง เชลซีเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกอันดับที่สิบของตาราง ก็ถือว่าเป็นบอลต่างลีกกัน ต่างชั้นกันด้วยนะ ไม่แปลกที่วันนี้บอลนอกบ้านจะมาต่อในบ้านค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลย แต่มาถึงรอบนี้บอกเลยครับ ไม่ว่าจะทีมเล็กทีมใหญ่ มีเท่าไหร่ก็ต้องจัดหนักจัดเต็ม เพราะอีกแค่เก้าสองเก้าก็จะเข้าสู่นัดชิงแล้ว มิดเดิลสโบรครับ ก่อนเริ่มต้นเกมนี้ผลงานไม่ดีเลย ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสองแพ้สาม กำไรทำได้แค่สองเกมขาดทุนสามเกม ล่าสุดก็เพิ่งจะตกรอบใน เอฟ เอ คัพมาเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่า ส่วนเชลซีถือว่ากลับมาฟื้นคืนชีพได้ทันเวลา ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสาม สามหนึ่งแพ้หนึ่ง ล่าสุดก็เอาชนะเปรสตันทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพไปได้ สี่ศูนย์ ในศึก เอฟ เอ คัพนะ ก็เรียกว่าสร้างขวัญกำลังใจ นอกจากชนะมาสามเกมติดแล้วเกมบอลถ้วยเก่าแก่อย่าง เอฟ เอ คัพก็ฉลุยผ่านเข้ารอบได้โดยง่าย การเจอกันของทั้งสองทีมนี้ห้าครั้งหลังสุดปรากฏว่าเชลซีเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยครับ มาด้านของราคาพูลกับแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่ามันในส่วนของราคาพูลเจ้าเลือกยืนอยู่กับเชลซี ปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องทีมเจ้าบ้านปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง เพราะนั้นพูลอยู่กับเชลซี แฮนดิแคปหนึ่งลูกของเชลซี เจ้าทั้งห้ารายก็เลือกอยู่กับทีมเยือนบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมดห้ารายครบถ้วน ส่วนช่องทีมเจ้าบ้านบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นห้ารายครบถ้วน เพราะนั้นด้วยพูลนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ด้วยข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ยังไงก็ต้องอยู่ต่อเชลซีละครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นที่สุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง ใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ อยู่เชลซี สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี สอง อี พี สาม ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ